เราเป็นคนจน คุณพ่อคุณแม่เพิ่งปู่ย่าตายายครอบครัวเพิ่งเป็นชาวรากหญ้า ปู่กับย่าเป็นคนอุดร ตากับยายเป็นคนสกลนคร อยู่ภาคอีสานใช่ไหมคะ ทำงานไม่ได้ มันไม่สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้ คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นตัวแทนครอบครัว มาทำงานที่สมุทรปราการ พลัดถิ่นลงมา ปัญหาที่เกิดจากการไม่กระจายอำนาจทำให้ความเจริญมันกระจุกอยู่แค่ที่นี่ ไม่ว่าจะทำงานได้เยอะแค่ไหนคุณดูแลไม่ได้ทุกคนแน่นอน แล้วไม่ว่าคุณจะมีจิตใจเมตตาขนาดไหน คุณจะอยากช่วยคนขนาดไหน คุณช่วยไม่ได้ทั้งหมดแน่นอน ถ้าคุณไม่มีอำนาจรัฐ เราก็เลยต้องเข้ามาใช้อำนาจรัฐ ในการยกระดับคุณภาพชีวิตทุกคน ผึ้งต้องการ เป็นมงคลสวัสดิ์คนสุดท้ายที่ลำบาก คือผึ้งต้องเข้ามาทำงานการเมือง จุดตัดเลยคือวันที่มีการใช้รถฉีดน้ำความดันสูงกับผู้ชุมนุม นั่นคือวันที่เพิ่งสมัครกรอกข้อมูลเข้ามาใน Website ของพรรคก้าวไกล เพื่อสมัครเป็นสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขต สิ่งที่ก่อนที่จะตัดสินใจวันนั้นคือมันก็ต้องมีปูทางมาก่อนเนาะเด็กๆเนี่ยสนใจทางการเมืองชอบอ่านชอบดูชอบที่จะอยากรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหาอ่านข้อมูลประวัติศาสตร์ทางการเมืองสนใจอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเข้ามาเป็นผู้ที่มีบทบาททางการเมือง ไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นผู้เล่นเอง แต่เอาใจช่วยเอาใจเชียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อเองก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ผึ้งสนใจด้วย เพราะว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาชุมนุมในวันที่พี่น้องแสดงออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมในสังคม คือแต่ว่าก็ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้น เพราะว่าพ่อไม่ได้แชร์อะไรให้ฟังเลย พ่อไม่ได้มาเล่าให้เราฟังว่านี่เขาพูดเรื่องนี้นะ เขาคุยอะไรนี้เขาไม่ได้มาแชร์ แต่เรารู้ว่าพ่อออกไป พ่อออกไปทุกวันแล้วพ่อไปไหน <laughs> พ่อไปทำอะไรเราก็หาอ่านเสิร์ชอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เปิดหนังสืออ่านตำราบ้าง คุยกับคนที่สนใจเรื่องเดียวกันบ้าง แต่ตอนนั้น พลวัตมันยังไม่มาถึงวันนี้แบบนี้ที่กระจายการรับรู้ไปทั่วเมืองใช่ไหมคะ ตอนนั้นยังเป็นเฉพาะกลุ่มอยู่ แล้วพูดได้แค่บางพื้นที่ด้วย ระยะห่างช่องว่างของความเข้าใจประชาชนตอนนั้นมันค่อนข้าง ห่างกันมาก ซึ่งปัจจุบันมันเข้าใจกันมากขึ้นแล้ว ผึ้งอยากทำให้ทุกคนไม่ลำบาก รัฐสวัสดิการคือเป้าหมายสูงสุดในการทำงานการเมืองของผึ้ง ผึ้งอยากให้ เราเป็นสังคมที่ทุกคนเฉลี่ยทุกข์เฉลี่ยสุขกัน จนมากจนมหาศาลกับคนที่รวยแบบรวยล้นฟ้า รวยแบบที่พื้นที่ 1/4 ของประเทศอยู่ในมือของคนแค่ไม่กี่กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ มันห่างกันมาก แล้วคนที่ มีสภาวะที่ยากจนมันเป็น 99% ของประเทศนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เพิ่งชอบมากๆคือคำพูดหนึ่งของคุณธนาธร ถ้าเกิดเอาคนทั้งประเทศมายืนเรียงแถวหน้ากระดานต่อกันทั้งหมดคนที่อยู่ตรงกลางมีรายได้ 7,200 บาท อยู่ไม่ได้แน่ๆค่ะใช่ไหมคะในสภาวะปัจจุบันแบบนี้ประเทศไทยยังมีคนที่ลำบากและกำลังรอ ตาข่ายอันนึงที่จะมารองรับคุณภาพชีวิตเขามากๆเพราะเขาผิดอะไรที่เขาอยู่ในครอบครัวในสังคมที่ส่งต่อความจนกันมารุ่นต่อรุ่นเกิดมาก็รู้แล้วว่าพ่อแม่ตัวเองเป็นหนี้ธกส.เอานาไปจำนองไว้เงินไม่มีส่งเรียนโรงเรียนดีแบบคนที่มีฐานะมากกว่าเขา แล้วถึงแม้เขาจะเป็นคนเก่งหรือขยันหรือทำงานหนักแค่ไหนก็ตามมันก็ไปไม่พ้นวงวังวนเดิมๆแบบนี้ค่ะ แต่ว่า GDP ของทั้งประเทศเนี่ย ได้ไปนะประเทศชาติได้ไปภาษีประเทศชาติได้เอามาใช้ใช่ไหมคะแต่การเลือกใช้ประโยชน์จากภาษีเหล่านั้นเขากลับไม่มีส่วนร่วมในการคิดเลยเขากลับไม่ได้รับผลประโยชน์อะไรจากตรงนั้นเลย เผลอๆจะเรียกร้องอะไรสักอย่างต้องรวมกลุ่มกันมาอย่างตอนนี้สมัชชาคนจนถ้าพี่ๆลองได้ไปสังเกตนะคะพ่อแม่แม่เนี่ย เขาขี้เกียจเหรอคะเขาไม่ทำงานเหรอคะเปล่า แต่เขาไม่มีโอกาส แล้วรัฐไม่เคยมอบโอกาสให้เขาอะไรเงี้ยเพิ่งบอกว่ารัฐสวัสดิการคือสิ่งสำคัญและสิ่งจำเป็น ในประเทศไทยอย่างมากที่จะทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง แบบนี้ แล้วเราจะเริ่มกันเมื่อไหร่ถ้าไม่ใช่วันนี้ ง่ายๆเลยอย่างที่นโยบายที่พรรคก้าวไกลเสนอผู้สูงอายุทุกคนได้ 3,000 บาท ซึ่งจริงๆมันก็เคยเดินมาถึงจุดที่600ถึง800 บาทแล้วใช่ไหมคะทุกคนได้แต่มันกลับถอยหลังไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อมันเป็นการเลือกให้ ต้องพิสูจน์ตัวเองก่อนว่าจนมันตกหล่นนะคะ คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันจะเกิดการตกหล่นแน่นอนถึงแม้คุณให้ถ้วนหน้าแบบนี้คุณใช้วิธีการที่ประชาชนต้องไปยืนยันตัวเองก็ตกหล่นแล้ว และยิ่งต้องมาเลือกให้ต้องหาคนมารับรองความจนอีกยังไงก็ตกหล่นแน่นอนซึ่งนั่นไม่ได้แปลว่ามันเกิดการได้รับอย่างถ้วนหน้าคนที่สมควรจะได้รับมันที่สุดอาจจะไม่ได้รับมันไปเลย เรากำลังมองหาความยั่งยืน เสถียรภาพ ความมั่นคงในชีวิตให้ประชาชนใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่พรรคก้าวไกลมอง มันใช้งบประมาณมากก็จริงแต่ทำให้ประชาชนได้มั่นใจนะว่าเขาจะมีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย อย่างน้อยเดือนละ 3,000 บาทตลอดชีวิต ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตของคนในประเทศเอง ซึ่ง 10,000 บาทหนึ่งครั้งเพิ่งอาจจะไม่ได้มี strong opinion กับเรื่องนี้นะว่ามันเป็นประโยชน์หรือเป็น มันมีผลดีหรือผลเสียมากกว่ากันแต่เพิ่งรู้สึกว่า มันครั้งเดียวแล้วมันจบ เป้าหมายมันคนละเป้าหมายอยู่แล้วค่ะเป้าหมายเขาคือกระตุ้นเศรษฐกิจใช่ไหม แต่อันนี้เราเป้าหมายของเราทำเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการดูแลจากภาครัฐอย่างเสมอภาคเท่าเทียม เพราะ 3,000 บาทที่ผู้สูงอายุทุกคนได้มันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวได้การที่ครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้องแบกภาระดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วมีลูกเล็กโดนแซนด์วิชแบบนี้ คนที่ทำงานเหนื่อยที่สุดถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเองได้อยู่2คนได้คนละ 3,000 6,000 บาทแล้ว คนตรงกลางสบายนะคะสบายขึ้นแล้วนะ และนโยบายสำหรับเด็กอีกของเราที่ปัจจุบันนี้ต้องจนก่อนถึงจะพิสูจน์แล้วได้600 บาทเราบอกไม่สิต้องได้ทั่วหน้าเด็กเล็กทุกคนต้องได้ทั่วหน้าคนละ 1,200 บาท เด็กสบายขึ้น พ่อแม่สบายขึ้นคนทำงานยิ่งสบายตัวขึ้น ไม่ต้องกดดันเท่าเดิมจะพักก็พักได้ เจ็บได้ป่วยได้ทุกวันนี้ทำงานป่วยไม่ได้เจ็บไม่ได้เจ็บ1ลำบาก 4-5 คน ถูกไหมคะ กับเงิน 10,000 บาทเนี่ยขอแค่ความชัดเจนจากรัฐบาลก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าเราเองก็พร้อมที่จะเป็นคนที่อธิบายให้พี่น้องประชาชนเข้าใจ เนาะถึงแม้ว่าเราเองก็จะเสนอว่า เป็นช่องทางเป๋าตังไหมมันอาจจะสะดวกกว่าก็ได้เพราะว่ามันมีทุกคนอยู่แล้วมันมีเกือบทุกคนอยู่แล้วอย่างน้อยที่สุดมันมีเกือบทุกคนอยู่แล้วก็อาจจะง่ายขึ้นดีกว่าเป็นช่องทางอื่นๆที่ประชาชนต้องมาเรียนรู้กันใหม่ ก็มันมีหลายปัจจัยทั้งลักษณะการใช้ ช่องทางการใช้ขอบเขตที่ใช้อย่างเงี้ยมันยังไม่ชัดเจนก็เลยยังไม่สามารถอธิบายให้พี่น้องประชาชนฟังได้ เราเป็นคนจน คุณพ่อคุณแม่เพิ่งปู่ย่าตายายครอบครัวเพิ่งเป็นชาวรากหญ้าปู่กับย่าเป็นคนอุดรตากับยายเป็นคนสกลนคร อยู่ภาคอีสานใช่ไหมคะ ทำงานไม่ได้ มันไม่สามารถหาเลี้ยงครอบครัวได้คุณพ่อคุณแม่ก็เป็นตัวแทนครอบครัว มาทำงานที่สมุทรปราการแล้วก็มีผึ้งขึ้นมา ผึ้งก็เลยเป็นสายเลือดอีสานด้วยเหมือนกันพลัดถิ่นลงมา ปัญหาที่เกิดจากการไม่กระจายอำนาจทำให้ความเจริญมันกระจุกอยู่แค่ที่นี่ในสมุทรปราการจะมีคนแบบผึ้งเยอะนะ แล้วเป็น type เดียวกันหมดเลย พ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดปู่ย่าตายายอยู่ต่างจังหวัด พอปิดเทอมก็จะกลับไปทีกลับไปทีก็จะอ้าวนี่ก็เรียนสมุทรปราการเหมือนกันนี่ก็เรียนกรุงเทพเหมือนกันรุ่นราวคราวเดียวกันแต่พอเปิดเทอมก็ต้องกลับมาเรียนที่นี่คุณพ่อคุณแม่ก็กลับมาทำงาน แต่บรรพบุรุษดั้งเดิมมาอยู่อีสานหมดอะไรเงี้ยค่ะเพิ่งเข้าใจทั้งวิถีชีวิตคนเมืองพลวัตของโลกที่มันเปลี่ยนไปและเพิ่งก็เข้าใจบริบทของชนบทด้วยเช่นกันที่ขาดอะไรอยู่มากแล้วต้องการอะไรอยู่มากอะไรเงี้ยเพิ่งเลยรู้สึกว่าเพิ่งสะท้อนปัญหาได้ และเพิ่งเป็นตัวแทนของเขาได้ของกลุ่มคนที่เปราะบาง เพิ่งใช้เวลาถีบตัวเองนานเป็นปีก่อนที่เพิ่งจะมาเป็นสสเพิ่งเป็นแอร์ใช่ไหมคะ ด้วยจุดมุ่งหมายเดียวเลยเพิ่งไม่ได้แบบว่าโหความฝันอยากเป็นแอร์อยากแต่งตัวสวยไปทำงานบนเครื่องบินเปล่าแต่เพิ่งต้องการ เป็นมงคลสวัสดิ์คนสุดท้ายที่ลำบาก เพิ่งเคยบอกกับครอบครัววงตระกูลไว้แบบนั้นแต่เป็นแอร์5 ปีเพิ่งได้บ้านแค่หลังเดียว กับหนี้6 ล้านไม่ได้ทำให้ใครสบายเพิ่มขึ้นนอกจากพ่อแม่เปลี่ยนบ้านมาอยู่บ้านหลังใหม่ เพราะคนที่อยู่กับความจนมาตลอดอ่ะ มันโดนกดทับโดยธรรมชาติอยู่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้ เจ็บปวดอะไรเท่าไหร่นะ ไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้มัน ทำร้ายเราแล้วเรากลัวเราหลอนอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะก็อยู่กับมันนั่นแหละค่ะอยู่แบบเวลาที่คนอื่นมองเข้ามาก็อาจจะรู้สึกบางทีไปโรแมนติไซส์มันได้ว่าเอ้ยเขาก็มีความสุขดีนี่ เปล่าก็มันทำได้แค่นี้อะค่ะก็มันต้องมีความสุขกับสภาวะแบบนี้ยืนคุณเคยยืนรอรถเมล์ประมาณสัก2ชั่วโมงฝนตกหนักเรียกรถเท่าไหร่ก็ไม่มาแท็กซี่ยอมกัดฟันวะจ่าย200ก็ได้ขึ้นแท็กซี่ดีกว่าแท็กซี่ยังไม่รับเลย รถเมล์มายังไม่มีที่ขึ้นเลยโหจังหวะนั้นเพิ่งร้องไห้เลยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันคือแบบ มันหมดทางมันหมดแล้วเนาะแบบ ท้อแท้กับสภาพชีวิตในประเทศไทยนี้จริงๆอะไรเงี้ยแต่มันก็เป็นวาระหนึ่งเท่านั้นแต่การที่ต้องอดมื้อกินมื้อบ้างต้อง บางมื้อแม่ซื้อข้าวมาแล้ว แบ่งให้เราคนละครึ่งหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตในตอนนั้นนะเราไม่รู้สึกว่ามัน โอ๊ยมันเป็นแผลในหัวใจแต่มันจะรู้สึกเมื่อ เราเห็นเพื่อนมีชีวิตไม่เหมือนเราเราเริ่มเรียนรู้ว่า มันดีกว่านี้ได้เนี่ย เฮ้ยชีวิตที่ดีกว่าเป็นแบบนี้หรออะไรเงี้ยค่ะเวลาพูดคุยเริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆคุยกับเพื่อนที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆมันถึงจะค่อยกลับมารู้สึกเจ็บปวด ว่าโหคุณใช้เงินกันแบบนี้เลยเหรออะไรเงี้ย โหมันแบบไม่ต้องคิดหรอใช้เงินไม่ต้องคิดได้ด้วยหรอเราไม่ได้เลยนะข้าวมื้อหนึ่งเราก็ต้องคิด ของที่จะซื้อแต่ละครั้งเราก็ต้องคิดอะไรเงี้ยค่ะนี่ก็คือภาพสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าจะทำงานได้เยอะแค่ไหนคุณดูแลไม่ได้ทุกคนแน่นอน แล้วไม่ว่าคุณจะมีจิตใจเมตตาขนาดไหนคุณจะอยากช่วยคนขนาดไหนคุณช่วยไม่ได้ทั้งหมดแน่นอนถ้าคุณไม่มีอำนาจรัฐ เราก็เลยต้องเข้ามาใช้อำนาจรัฐในการยกระดับคุณภาพชีวิตทุกคนแล้วมันเป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ผึ้งเป็นมงคลสวัสดิ์คนสุดท้ายที่ลำบากได้ คือผึ้งต้องเข้ามาทำงานการเมือง ผึ้งคงไม่พูดว่าผึ้งรอได้แต่ผึ้งจะทำในทุกๆวินาทีที่มีโอกาสให้เต็มที่ค่ะ บาน ในฐานะฝ่ายค้านเราทำได้มากแค่ไหนก็จะทำให้ได้มากที่สุดแล้วเพิ่มขึ้นไปอีก 0.5 ด้วย ก็จะทำให้เต็มที่เมื่อไหร่ก็ตามที่จังหวะและโอกาสมันมา เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาประเมินสถานการณ์อะไรอีกเพราะเราทำมาเต็มที่แล้วไงคะบางอย่างถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนอย่างเช่นพอเปิดสมัยเนี่ยพรรคก้าวไกลยื่นไปแล้วเกือบ20ฉบับพรบ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นการสร้างวาระทางสังคมก็ถ้ามองในอีกแง่หนึ่งก็คือยิ่งปักธงได้มากขึ้นเรื่อยๆก็ได้อาจจะทำให้ประชาชนเข้าใจหมุดหมายในการสร้างการเปลี่ยนแปลงของเรามากขึ้นเพราะเรามีเวทีในการพูดใหญ่ขึ้นจากที่เราเคยพูดบนถนนจากที่เราเคยพูดบนโซเชียลมีเดียวันนี้เรามีโอกาสมาพูดในรัฐสภาวันหน้าเราอาจจะได้ขึ้นไปนั่ง ในกระทรวง เพราะเราทำเรื่องนี้มาตลอดผลักดันเรื่องนี้มาตลอดเมื่อถึงการเลือกตั้งครั้งต่อไปถ้าประชาชนยังมอบความไว้วางใจนั้นให้อยู่เราก็พร้อมทำทันที